ฝั่งนั้นเป็นสปป.ลาวนะครับเป็นประเทศลาวนะครับฝั่งนั้น ตอนนี้เรายืนอยู่บนฝั่งไทยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ฝั่งตรงข้ามของเราคือฝั่งลาวนะครับ ก็จะมีเกาะแก่งหินต่างๆนะครับตรงบริเวณแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายสุดเขตแดนสยามนะครับ ป้ายสุดเขตแดนสยามอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าปากแซงนะครับ วิวแม่น้ำโขงนะครับสปป.ลาว จุดนี้นะครับเป็นป้ายสุดเขตแดนสยามนะครับบริเวณวัดพระโตบ้านปากแซงนะครับ พี่ช่างนะครับเขากำลังจะปั้นพญานาคนะครับเป็นวิวเพื่อถ่ายรูปนะครับ บริเวณนี้นะครับวิวก็จะมองไปก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับอยู่ฝั่งตรงข้าม อีกฝั่งของแม่น้ำโขงของเรานะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดให้อาหารปลา แล้วก็ปล่อยปลานะครับที่ แม่น้ำโขงนะครับตรงนี้เป็นทางเดินลงนะครับ ก็จะมี ตรงบริการปล่อยปลานะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินลงไปดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็น ตรงบริเวณตรงวัดนะครับ ตรงวัดหนองแซงวัดปากแซงนะครับ เดินลงมานะครับจะเป็นจุดที่ คนที่คนที่มาเที่ยวนะครับก็จะมาปล่อยปลานะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปดู ประเทศลาวนะครับ ปล่อยปลามันก็ต้องตามวันเกิดด้วยใช่ไหมครับ เห็นเขาถามเมื่อกี้ ตรงแม่น้ำโขงนะครับ มันก็จะมีทรายนะครับ ก็จะเป็นทรายแม่น้ำโขง บางที่นะครับก็จะดูดทรายนะครับ เขาเรียกว่าท่าดูดทรายนะครับ เนี่ยบริเวณเกาะกลางน้ำนะครับ เกาะกลางน้ำแม่น้ำโขง มันก็จะมีเป็น เป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะเป็นหินเป็นแก่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามเรานะครับ มันก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ เห็นเขากำลังก่อสร้างนะครับ ตรงก่อสร้าง ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ กำลังก่อสร้างกันนะครับ น่าจะเป็นที่กั้น กั้นทรายนะครับ กั้นทรายกั้นดินที่มันทรุดตัวนะครับ เขาก็ทำที่กั้นไว้นะครับ เป็นหินนะครับ อ่าเดี๋ยวพาลงไปดูปลานะครับ ว่า มันมีปลาอะไรบ้างนะครับ มีอาหารปลานะครับเนี่ยมันก็จะมีปลา ปลาตรงนี้นะครับ มันเป็นปลา ธรรมชาตินะ ตรงนี้ปลาธรรมชาติ ที่อยู่ตามแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น จุดปล่อยปลาของวัด อ่า จุดปล่อยปลาแล้วก็จุดให้อาหารปลา ที่วัดนะครับ บริเวณวัดเนี่ยก็จะมีปลาขึ้นมา กินอาหารปลานะครับ ปลาธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะชุกชุมหน่อยเพราะว่ามีคนให้อาหารปลานะครับ ฝั่งนั้นเขากำลังให้อาหารปลานะครับ ให้อาหารปลายี่สิบบาทนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยปลา บริเวณน้ำตรงนี้น่าจะลึกนะครับ แม่น้ำโขงนะครับมันไหลตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้แม่น้ำโขงนะครับ มันจะไหลตลอดเวลานะครับไหล เราเห็นมันนิ่งๆแบบนี้มันไหลแรงนะ มันจะมีใต้น้ำนะครับ บริเวณตรงนั้นหินจะเยอะนะครับเป็นเกาะเป็นแก่งเป็นหินเป็นฝั่งแม่น้ำโขงอ่าเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ อ่านี่ก็เป็นวิวอีก หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แถวบริเวณอำเภอนาตาลอำเภอเขมราฐนะครับ บริเวณที่ผมขับมานะครับมันก็จะเป็นอ่า เส้นริมเขาเรียกว่าเส้นริม ริมแม่น้ำโขงนะครับผมก็จะขับมาเรื่อยๆนะครับ มาเที่ยวที่ ที่วัดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า วัดหลวงพ่อองค์ตื้อนะครับวัดปากแซงนะครับ เมื่อกี้ก็เข้าไปสักการะเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็มาชมวิวนะครับ เห็นฝั่งโน้นนะครับมันเป็น มีคนเขาจับปลาด้วยนะครับ เป็นที่ดักปลานะครับ
อืม
เดินมาตรงบริเวณข้างวัดนะครับเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับพามาดูนะครับ จุดชมวิวนี้นะครับ มันจะเป็นอ่าตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดผ่านแดนนะครับที่ ให้เราเนี่ย ข้ามไปฝั่งสปป.ลาวนะครับ ตรงนี้นะเป็นจุดผ่านแดน ตรงนี้เป็นจุดผ่านแดนนะครับ เห็นเกาะแก่งหินไหม กลางแม่น้ำโขงนะครับก็จะมีเกาะแก่งหิน ต่างๆนะครับที่อยู่กลางแม่น้ำโขง ช่วงนี้แม่น้ำโขงมันแห้งนะครับน้ำน้อยมากนะครับ ฝั่งนั้นนะครับเป็นสปป.ลาวนะครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งไทยนะครับก็จะเป็นจุดผ่านแดนนะครับ อยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับข้ามไปที่สปป.ลาวนะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ